ต่อไปเป็นขั้นตอนการอัปเดตซอฟต์แวร์ ให้นำสาย ยู เอส บี หรือสายปรินเตอร์ไปเสียบที่ช่อง ซี เอ็น แปด ของเครื่องเชื่อม
ต่อไปเป็นขั้นตอนการอัปเดตซอฟต์แวร์เครื่องเชื่อม DigiTech สี่พัน อาร์ Windows ที่เรานำมาใช้เป็น Windows เซเว่น เนื่องจากเครื่องเชื่อมเราจะเป็นบอร์ดรุ่นเก่า ไฟล์ที่เรานำมาใช้ในการอัปเดตนี้จะมีด้วยกันหมดสามไฟล์ ก็คือ ไฟล์ ซี พี เค ไฟล์ตัวนี้ทาง MyTier จะส่งมาให้เราทางอีเมลให้เราไปเซฟออกจากทางอีเมลได้เลย สองจะเป็นไฟล์ CEA Data ทู สองจุดสามสาม สาม ไฟล์ Driver ดับเบิลยู อี พี ยู ศูนย์ สาม ซึ่งไฟล์ CEA กับ Driver ตัวนี้เราสามารถเข้าไปกดโหลดได้ที่เว็บ MyTier ตามลิงก์นี้ เมื่อเข้ามาในเว็บของ MyTier แล้วให้เราทำการล็อกอินเข้าสู่เว็บไซต์ เมื่อล็อกอินเข้าสู่เว็บไซต์แล้วให้เราเลื่อนมาที่เมนูซอฟต์แวร์ จากนั้นให้เราทำการโหลดไฟล์ CEA พอเราทำการค้นหาเสร็จก็จะมีชื่อโปรแกรมที่เราต้องการที่มาให้เราคลิกสี่เหลี่ยมก็จะเห็น เราเข้าดาวน์โหลดไฟล์ให้เราคลิกดาวน์โหลดเมื่อเราโหลดเสร็จเราจะได้ไฟล์ซิปออกมา หลังจากนั้นให้เรากลับไปที่หน้าเว็บ MyTier ทำการรีเฟรชเว็บไซต์หนึ่งครั้ง แล้วให้เลื่อนมาที่ซอฟต์แวร์เหมือนเดิม เพื่อที่จะดาวน์โหลดไฟล์ Driver ดับเบิลยู ซี พี ยู ศูนย์ สาม แล้วเราติ๊กที่หน้าชื่อไฟล์แล้วก็กดดาวน์โหลดไฟล์เหมือนเมื่อสักครู่ เมื่อเราดาวน์โหลดไฟล์แล้วเราก็จะได้ไฟล์ซิปเหมือนเดิม ให้เราทำการคลายซิปไฟล์ทั้งสอง เมื่อคลายซีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราดับเบิลคลิกที่ไฟล์ C E A Data ทู V สองจุดสามสาม setup dot exe เพื่อทำการติดตั้งโปรแกรม เมื่อกด next ไป next ไปและกด install หลังจากติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อย เราจะพบไอคอน C E A Data ทู ขึ้นมาที่หน้าเดสก์ท็อป
ให้ทำการปิดเครื่องเชื่อมแล้วนำเครื่องเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์โดยนำสาย ยู เอส บี หรือสายที่เราต่อจากปรินเตอร์มาเสียบ หลังจากเราดาวน์โหลดโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้ว ให้เราไปทำการดับเบิลคลิกที่ไฟล์ Package for Module ซึ่งในที่นี้เราจะใช้เป็นตัว J G หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม นะคะ ให้เราทำการดับเบิลคลิกเข้าไปพอเราดับเบิลคลิกขึ้นไปโปรแกรม C E A Data ทู จะเด้งขึ้นมาค่ะ ให้เราเช็คที่เครื่องเชื่อมอีกทีหนึ่งว่าเราได้ทำการเปิดเครื่องเชื่อมหรือยัง ถ้าเราเปิดเครื่องเชื่อมแล้วให้เรากดที่ดาวน์โหลด
เข้าเมนูนะ
อืมเข้าเมนูดีขึ้นไหม
อ้าวมาแล้วเนี่ย Vision Pro สี่ Vision เนี่ยหนึ่งสองสามสี่เห็นยัง
โอเคได้นะ
ได้ได้
กรณีที่อัปเดตซอฟต์แวร์ไม่ผ่านจะฟ้อง Error ให้ไปเช็ค Driver Port ของเครื่องเชื่อมที่โหมด Device Manager จากในคลิปวิดีโอจะพบว่าที่ Other มีเครื่องหมายตกใจขึ้นอยู่ นั่นแสดงว่า Driver ของเครื่องเชื่อม ให้เราไปทำการดาวน์โหลด Driver Port ของเครื่องเชื่อมมาติดตั้งก่อน หลังติดตั้ง Driver Port ยู เอส บี ของเครื่องเชื่อมเรียบร้อยแล้ว กลับมาดูที่โหมด Device Manager เราจะพบว่าเครื่องหมายตกใจหายไป และให้เราทำการอัปเดตซอฟต์แวร์เครื่องเชื่อมอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าครั้งนี้สำเร็จ เราก็จะพบเมนู Vision ที่หายไปขึ้นมาที่หน้าจอเครื่องเชื่อม